อันนี้ไปดูสถานการณ์น้ำท่วมที่ลพบุรีกันครับที่วังนารายณ์นะครับคุณผู้ชมครับที่นั่นเองเมื่อคืนที่ผ่านมาวุ่นวายพอสมควรครับเพราะว่าน้ำจากแม่น้ำป่าสักเนี่ยล้นเข้าท่วมเรือนเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่นะครับรวมถึงในจุดที่เป็นพื้นที่พักอาศัยของผู้อพยพแหละครับก็คือที่วัดท่ามะนาวเมื่อคืนนี้ต้องเร่งอพยพแล้วนะครับเพราะว่าน้ำไปถึงที่นั่นแล้วครับ น้ำที่เข้าท่วมตำบลลำนารายแล้วก็ตำบลท่ามะนาวอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีครับซึ่งเป็นน้ำที่ล้นมาจากแม่น้ำป่าสักน้ำตรงนี้รับน้ำมาจากที่อำเภอลำสนธินะครับผ่านมาทางตำบลบัวชุมแล้วก็รับน้ำมาจากอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์มาไหลรวมกันตรงนี้แหละครับทำให้น้ำมันล้นอย่างรวดเร็วนะครับชาวบ้านต้องเร่งขนย้ายข้าวของส่วนใหญ่เนี่ยขนข้าวของหนีน้ำไม่ทันครับเพราะว่าไม่คิดว่าน้ำเนี่ยจะมาเร็วแล้วก็แรงแบบนี้บางจุดเนี่ยเวลาเข้าไปช่วยต้องใช้เรือสัญจรเท่านั้นนะครับถึงจะเข้าไปช่วยพี่น้องประชาชนได้ แต่ว่าที่วุ่นๆก็คือน้ำเนี่ยครับเข้าไปท่วมชุมชนด้านหลังวัดท่ามะนาวครับ ซึ่งก็ท่วมกลางดึกที่ผ่านมาทำให้น้ำที่ทะลักเข้าไปท่วมเนี่ยไปท่วมภายในวัดเดิมทีตรงนี้เป็นจุดอพยพทำให้ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเลยครับมูลนิธิสว่างบริบูรณ์เนี่ยต้องนำเรือเข้าไปอพยพผู้ที่ประสบภัยแล้วก็ต้องใช้เชือกผูกนะครับให้สามารถฝ่ากระแสน้ำมาขึ้นเรือให้ได้ ที่นี่เองก็มีทั้งพระสงฆ์ผู้พิการผู้สูงอายุเด็กแล้วก็หญิงมีครรภ์ก็อยู่ในนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นจุดอพยพก่อนหน้านี้แต่น้ำเข้าไปหนักเลยทีเดียวครับล่าสุดเมื่อตอนตี 3ที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับเพจที่นี่ลำนารายแล้วก็ Facebook ของคุณแยม GY เนี่ยได้รายงานว่าสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ตำบลลำนารายอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีน้ำได้ไหลเข้าท่วมบริเวณตลาดลำนารายเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนพื้นที่หมู่บ้านเอื้ออาทรแล้วก็โรงเรียนลำนารายเองก็ถูกกระแสน้ำไหลเชี่ยวกรากเข้าท่วมอย่างรวดเร็วด้วยเช่นเดียวกันครับนี่คือสถานการณ์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับวุ่นวายพอสมควรเลยทีเดียว
ค่ะ ความช่วยเหลือก็เป็นไปอย่างทุลักทุเลนะคะ